วันอังคารที่ 26 เมษายนเนี่ยนะ ชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะ วิถีชีวิตแบบใหม่ ต้องปิดหน้าปิดตากัน บางทีจำกันแทบไม่ได้เห็นแต่ตา ไม่เห็นหน้า นั่นคือความเปลี่ยนแปลงที่ เราไม่เคย พบไม่เคยเห็นมันก็เห็น จริงๆมามองย้อนแต่มาเคย ศึกษา ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาของเราเนี่ยก็ มันก็ เคยเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆว่า จริงๆเรื่องลักษณะนี้มันมีมาอยู่ เป็นยุคเป็นสมัยเหมือนกันนะบางทีเป็นพันๆปีก็เคยเกิดขึ้นนะ ของเราก็ชั่วชีวิตเราก็เจอหลายอย่างใช่ไหมมีโรคหลายอย่าง ถ้าอันไหนไม่มี ตัวที่มันเด่นกว่ามันก็กลายเป็น number one ไป เหมือนโรคเอดส์โรค ซาร์อะไรเนี่ย ทีนี้มาโควิด แต่เราสมัยที่ยังไม่เจริญเราก็จะคุ้นเคยกับอหิวาตกโรคนะ เป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุด ในอินเดียสมัยพุทธกาล อยู่บริเวณเมืองโกสัมพีเนี่ย จำชื่อเมืองได้ว่า อันนี้ ท่าน เขียนไว้ในธรรมบท นะ เมืองภัทวดีนครว่างั้น อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากโกสัมพีเนี่ย2 ราตรีกับ2 วันว่าอย่างนั้นถ้าเดิน นะ แล้วบังเอิญมัน เกิดอหิวาตกโรคขึ้น ระบาดอย่างรุนแรงนะ เรียกว่า คนตายเกือบหมดนะ เขียนไว้อย่างนั้น เบื้องแรก อะไรตายก่อนใช่ไหม ก็น่าคิดเหมือนกันนะ กันว่าแมลงวันตายก่อน แสดงว่า มันร้ายแรงนะปกติแมลงวันนี้เป็นตัวนำเชื้อโรคใช่ไหม ถ้าถึงกับมันตายนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว แมลงวันตายจนหมดเลยเมืองทวดีเมืองพัทวดีนี่แทบไม่มีแมลงวันเลย ตอนแรกเลย ดูเหมือนจะดีเนาะ ไม่มีพวกนี้แต่ไม่ใช่อย่างนั้นดิ ภูมิต้านทานมันขนาดมันมีขนาดนั้นมัน ตายไปหมด ต่อมาถ้าก็เล่าละเอียดดีนะ ต่อมาก็เป็นแมลงสาบ พวกแมลงสาบพวกอะไรตาย ซึ่งเป็นประเภทที่เราไม่ชอบทั้งนั้นแหละ แล้วต่อมาก็เป็นหนูพวกหนูตายเนี่ย หนูก็ ไก่พวกอะไรเนี่ยเหมือนเราเคยเห็นแต่ก่อนนะ ตามบ้านตายไก่ โรคสัตว์ปีกมันก็มาจากอหิวาตกโรคนี่แหละ ไก่ตายสุนัขตายสุกรตาย ไม่เหลือเลย จริงๆในช่วงชีวิตอาตมาก็เห็นนะ ช่วงที่มันระบาดมากๆอะ แมวตายหมาตายไก่ตายมาก่อนจริงๆด้วย ไก่เนี่ยตายทั้งเล้าเลยเนี่ย นั่งเหงา ซึมอะไรก็ไม่กินนะมันป่วยนะ นั่งเจ้า อยู่ แล้วก็เหมือนไออะ ขอกออกมาเนี่ย แล้วสุดท้ายก็ตาย ตายทั้งลกทั้งเราเนี่ย ทีนี้มันก็ลามมาถึงคน แล้วก็ว่า สัตว์ตายหมดเลยไม่เหลือเลยลามมาถึงคน คนประเภทไหนตายก่อน คนยากคนจนคนทาสหญิงทาสชายพวก ไม่มียุกยาไง แล้วก็ ว่าในยุคตอนที่มันเกิดโรคอันนี้ เมืองนี้น้ำก็ขาดยาก็ขาดไปหมดเลย ไม่สามารถที่จะ รักษากันได้ มันรุนแรงมากเลย เนี่ยมัน คนที่จะรอดได้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย เขาเล่าเรื่องนี้ประกอบกับนิทาน ในธรรมบทเรื่องพราหมณ์กับพราหมณี เรื่องเกี่ยวข้องกับนางมาคันธิยา นางสามาวดี เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มันเรื่องยาวๆเรื่องนี้อ่านแล้วก็สนุกดีเหมือนกัน ถ้าเล่าน่าจะเกือบทั้งวันนะมั้ง มันเรื่องยาวแต่สนุกนะสนุกถ้าลำดับเล่าจริงๆเนี่ยมันก็สนุก อ่านแล้วไม่อยากวางเหมือนกันตอนอ่านใหม่ๆนี่ มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ เราอาจจะคุ้นเคยกับ เศรษฐีคนหนึ่งที่ว่าโคสกะเศรษฐีมันมาจากโน่นนะ โคสกะเศรษฐีนี้เขาต้องย้อนไปถึงประวัติท่านก่อน ประวัติโอ้โหโชคโชนมากเลยนะ ตัวเองไม่รู้นะขนาดเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะด้วยวิบากกรรม แต่ก่อนก็ เป็นสุนัขเป็นอะไรมาเนี่ยเกิดเป็นสุนัขมา แต่ว่ามีบุญ ก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ กรรมที่ตนได้กระทำเอาไว้เนี่ย เขา เอาไปฆ่าตั้งแต่เด็กนี่แต่ไม่ตายถึง7 ครั้งนะ7 ครั้งฆ่าไม่ตาย ตนเองไม่รู้เลยนะไม่รู้ว่าเขาเอาไปฆ่าโตมาแล้วก็ยังไม่รู้อ่ะ จนมาเป็นเศรษฐีก็ยังไม่รู้ชีวิตของตนเองไง จนกระทั่งภรรยาก็มีส่วนที่ช่วยให้มีชีวิตรอดอยู่ได้ กับเศรษฐีที่เขาพยายามฆ่าเขาก็มีคนใช้เขาก็เลยเอาคนใช้มายืนยันตอนได้รับตำแหน่งของเศรษฐีจาก พระเจ้าอุเทนอะไรเนี่ย แต่เอ๊ะ มันใช่เหรอ ภรรยาเล่าให้ฟังก็ไม่อยากจะเชื่อนะก็เลยเอาคนใช้ที่ร่วมมือกับ แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงก็เป็นเศรษฐีได้ เป็นภรรยาของเศรษฐี เนื่องจากเศรษฐีตายแล้วเนี่ย จับพลัดจับผลูได้บุญของเขาได้ตกมาถึง โคสกะเศรษฐี พอได้ยินประวัติของตนเองโอ้โหสลดใจมากเลยโอ้โหมันกรรมขนาดนี้แสดงว่าเรามีกรรมมากเลยฮะ ก็เลยคิดเปลี่ยนในขณะนั้นเลยโอ้ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบทำคุณงามความดีนะ พอได้รับตำแหน่งเศรษฐีปุ๊บเนี่ยก็ให้จ่ายให้ภรรยาเอาเงินออกมา จ่าย ทำโรงทานแจกทานวันละ1,000 กหาปณะเลยทุกวัน ทุกวันทำโรงทาน นี่จาก เศรษฐีโคสกะนี่แหละมันก็เลยเชื่อมโยงมาถึงเรื่องเราเมื่อกี้นี้ ว่า ภัททวดีนครเนี่ย เขามีเพื่อนกันตั้งแต่การค้าขายในช่วงที่เป็นเศรษฐีเนี่ย แต่เป็นเพื่อนที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน ก็เรียกว่าอาทิตถปุพพสหายตามภาษา บาลีท่านว่าอย่างนั้น เป็นสหายที่ไม่เคยพบหน้ากันเลยแต่ส่งเครื่องบรรณาการไปถึงกัน ในตำแหน่งเศรษฐีด้วยกัน นึกถึงเรื่องนี้ก็เหมือนหลวงปู่ชาได้ท่านไม่เคยไปหาหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อพุทธทาสไม่เคยมาหาหลวงพ่อชา แต่ว่าท่านก็รู้จักกัน เหมือนเป็นสหายธรรม แบบไม่เคยเห็นกันเนี่ย แต่ว่ามีความสนิทกันอะไรทำนองนี้ ท่าน เขาเรียกว่าเป็นสหายที่ไม่เคยพบกันเลยเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะเมืองภัททวดีนครนี่ที่เราเมื่อกี้นี้ว่าตายหมดคนทั้งเมืองตายหมดโยมธรรมดาไหมเรานี่โชคดีนะ โควิดนี่ตายอยู่แต่ว่ามันก็ยัง เรายังมีวิธีป้องกันของเรามีหยกมียามีหมอมีโรงพยาบาลยังมีอยู่มันโชคดีมากเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนตายหลายอย่างเดียว หนี เศรษฐีที่รอดไปได้ที่เราเคยได้ฟังแล้วล่ะ เรื่อง นางสามาวดีเนี่ย ต้องทำลายฝาเรือนหนีก็หนีไป ออกไปเลยเนี่ย รอดไปได้ เนี่ย นี่ถึงเราให้ฟังว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล หลายยุคหลายสมัยด้วย ในยุคของเมืองอะไรนะปตาตลีบุตรก็เคยมีเนี่ย ตายกันเยอะแยะมากมายเลย ตายจนโอ้ยจนไม่รู้จะทำอะไร มันไม่สามารถจัดการกันได้ศพมันเกลื่อนไปหมดเลย โดยอาศัย พระพุทธองค์นะไปโปรดใช่ไหม ตามเรื่องนะพอไปโปรดพระองค์เสด็จไปเนี่ย ฝนห่าใหญ่มันตกลงมา ตกลงมาก็ แสดงว่าไม่ใช่ฝนธรรมดานี่ ตกจน น้ำท่วมพัดซากศพลง ทำสะอาดเนี่ยทำสะอาดคนไม่สามารถทำได้นะ ก็ น้ำ ไหลลงสู่แม่น้ำคงคาไหลลงไปซัดซากศพลงไปทำสะอาดให้ โรคภัยไข้เจ็บก็หายไป ก็ฟื้นฟูขึ้นมาได้ จริงๆเรื่องนี้ก็เชื่อมโยงมาจากโคสกะเศรษฐีเหมือนกัน พวกนี้ก็จะมีเศรษฐี3คนโคสกะเศรษฐีปาวาริกะเศรษฐี แล้วก็มีอีกคนหนึ่งคืออะไร ก็จะมีเศรษฐีที่เขาเป็นเพื่อนกัน นี่ก็คือเรื่องราวที่มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เรานี่โชคดีถึงแม้มันจะรุนแรงเนี่ย เราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ เราก็ สามารถปรับตัว ก็เรียกอะไรเป็น ปรับตัวเป็น new normal ได้ เป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ได้ว่างั้น ก็ยังอยู่ได้ปรับตัวมียุคมียามีอะไรเนี่ย ก็ยังดี นึกอย่างนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยว่า สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันนะ ถึงที่สุดมันไม่ไปเราก็อยู่กับมันนะ คนอยู่ไม่ได้ก็ตายไป ก็เป็นกฎของธรรมดากฎของธรรมชาตินะ คนที่อยู่ด้วยความไม่ประมาทก็ดีหน่อยเนี่ยคำว่า ไม่ประมาทนี่มันใช้ได้ทุกอย่างนะ แม้แต่การดำเนินชีวิตเพื่อการดำรงอยู่เนี่ยก็ต้องใช้คำว่าไม่ประมาทเหมือนกัน อย่างเราอยู่ร่วมกันเนี่ย เขาก็บอกเหตุมันอยู่แล้วว่าเหตุมันเป็นเพราะ มั่วสุมกันอะไรกันเนี่ยมันติดต่อกันทางโน้นเนี่ยถ้ารู้เหตุแล้วเนี่ย ถ้าคนมีระเบียบวินัยหน่อยก็ดี ถ้าคนไม่มีระเบียบวินัยก็ ไม่สามารถที่จะรักษาตัวได้ แล้วก็แพร่กระจายจากตัวเองไปสู่คนอื่นได้ง่ายอย่างนี้ มันก็ จะว่าไม่ใช่ธรรมะมันก็เป็นธรรมะเหมือนกันนะ ก็มาจากคำว่าระเบียบวินัยเนี่ย ถ้าระเบียบวินัยถ้ามันสมบูรณ์ดีมันก็ปัญหามันก็ลดลงจริงๆอ่ะ ต่างคนต่างช่วยกันนะ มันก็ตายไปเองฝ่อไปเองว่างั้นเถอะ ฉะนั้นก็ต้องเอาธรรมะเข้าไปใช้เหมือนกัน ความมักง่าย เห็นไหมสำนวนไทยแล้วมักง่ายได้ยาก ถ้ามักง่ายได้ยากจะปัญหาเนี่ย เกิดจากความมักง่ายเนี่ยปัญหายุ่งเหยิงทั้งนั้นเลยในแทบจะทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ย ความมักง่าย ถ้ามีความรอบคอบก็คือมันความมีวินัยนั่นเองนะ มีทั้งธรรมมีทั้งวินัยธรรมก็ สงสาร สงสารตนเองสงสารคนอื่นเนาะ บางทีเกิดจากเรา นะเราประมาทเนี่ยก็ เป็นกรรมโดยไม่รู้ตัวไปให้คนอื่น คนอื่นไม่รู้ตัว พอมาคิดได้ก็เสียใจเหมือนกันนะ นี่มันเกิดจากความประมาททั้งนั้นแหละ แต่ถ้ามีธรรมเกิดเมตตากรุณา ทนหน่อย มันลำบากก็ทนหน่อย ทนเพื่อให้มันรอดพ้นไปได้เนี่ย แต่คิดอย่างนี้มันก็เป็นธรรมะเนี่ย พอคิดถึงธรรมะตรงนี้ก็มีวินัยของตนเอง ช่วยเอาวินัยมาบังคับตนเองเนี่ย มันก็ทำให้สังคมดีขึ้นนะเนี่ย ได้ไหมพอมองลักษณะนี้ก็นึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้มาทำวินัยทำวินัย เป็นศาสดา ของเราแม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้วก็ตามนะ ถ้าใครยังอยู่ในธรรมในวินัยอยู่ในระเบียบที่ดีงามก็ชื่อว่าอยู่กับพระพุทธเจ้าหรือมีพระพุทธเจ้าคอยควบคุม คอยแนะนำคอยสั่งสอนคอยบอกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นี่มัน ท่านไม่ได้หายไปไหนเลย หายไปไหนอยู่กับเราตลอดเนี่ย แต่สำหรับคนที่ขาดธรรมขาดวินัยก็แน่นอนนะ ถึงพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมีเป็นรูปธรรมก็ไม่เห็นท่านหรอก แต่ว่าคนที่มีธรรมมีวินัยแม้พระองค์ไม่อยู่แล้วด้วยรูปกายเนี่ยแต่นามกายท่านอยู่ นามกายก็คือคำสั่งคำสอนนี่แหละเนี่ย ที่เรียกว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเนี่ยแล้วก็ยืนยันด้วยว่า ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานก็บอกคำนี้ด้วย บอกว่าธรรมและวินัยเนี่ย จะเป็นศาสดาของเราตลอดกาล <laughs> ตลอดไปเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าเรายังอยู่ในธรรมวินัยนี้ศาสนาไม่สูญหายไปไหนนะไม่เสื่อมหรอก แต่ถ้าทิ้งตัวนี้เสื่อมแน่นอนเสื่อมแน่นอนแต่ถ้ามี ธรรมมีวินัย ก็ศีลธรรมนั่นแหละศีลธรรมนั่นแหละถ้าพื้นฐานนะ มีศีลธรรมก็นำโลกให้เจริญ นำโลกให้เกิดความสงบสุข ถ้าขาดศีลธรรมเนี่ยแค่นี้แหละแค่พื้นฐานนี้วุ่นวายไหมล่ะ ถ้าเรามองไป ดูว่าที่ไหนมันวุ่นวายเกิดจากอะไรเกิดจากไม่มีศีล เป็นข้อแรกเลย แต่ไม่มีธรรม พอไม่มีศีลก็ไม่มีธรรมเนี่ย คนไม่มีศีลไม่มีเมตตาใช่ไหม ถ้าคนมีศีลมีเมตตามันมาด้วยกัน เมตตาก็คือธรรมเนี่ย ศีลก็คือ การงดการเว้นจากความชั่ว เนี่ยมีระเบียบก็เรียกว่าวินัยวินัยก็คือการควบคุมตัวเองได้ ในกายวาจาจนเกิดผล คือความสงบสุขขึ้นมาได้เนี่ย แล้วก็มีเมตตาอยากกระจายให้คนอื่นเห็นไหม เรียกว่า ศีลธรรมศีลธรรมเนี่ย แต่คนไม่มีศีลก็คิดเบียดเบียนทันทีคิดทำร้ายทันทีเนี่ย ถ้าคิดทำร้ายเมตตาจะมีเลยมันก็ไม่มีเนี่ย คนมีเมตตาได้เพราะคนจิตใจดีมีความดีเนี่ย เกิดจากการไม่เบียดเบียนมาก่อนการไม่เบียดเบียนก็คือเป็นเรื่องของศีลการบังคับตนเองได้นะ มันก็เลยทำให้กายงามใจงามเนี่ยก็เพราะมีศีลธรรมนั่นเองเนี่ย แต่ขาดตัวนี้แล้วก็จบเลยหมดเลย โลกวุ่นวายเพราะเหตุนี้ แต่ว่าถ้าเกิดปัญหาที่ใดก็ตามแม้แต่พวกเราเองอยู่ด้วยกันถ้าเกิดปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอื่นนะ เรื่องศีลกับธรรมเนี่ย อันนี้ถ้าเราไม่ลืมนะถ้าเราไม่ลืมธรรมะเนี่ยถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเอาระหว่างแค่สองคนเนี่ย ทำไมมันเกิดขัดแย้งขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็เราอาจจะไปจับเอา ตัวระบบระเบียบที่เราไปยึดมั่นหมายมั่นจนไม่มีธรรมเกิดขัดแย้งกันแล้วก็ยังไม่มีธรรมมาช่วยเบรกมาช่วยกันมาช่วยสงบระงับได้มันก็พังนะที เนี่ยถ้าคนใช้เป็นนะถ้ามันร้อนมากก็เอาธรรมะเอาให้มันเย็นเนี่ย ถ้าเย็นมากก็เฉยชาไม่ได้เรื่องได้ราวก็เอาวินัยมาบังคับอย่างนี้ เหมือนกับว่าถ้าปล่อยสบายก็สบายเกินไง ก็ทำตามใจตนเองทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่เรียบร้อยเพราะใจมันมีกิเลสเนี่ย ใจทุกคนมีกิเลสถ้าปล่อยตามใจก็ยิ่งยุ่งอีกอ่ะนี่มันจำเป็นต้องมีวินัยอีกเห็นไหมล่ะ ระเบียบเนี่ยมันก็ต้องมีเพราะว่าคนทุกคนอยากได้อิสระอิสระมันไม่ถูกต้องเพราะใจตนเองมันยังไม่เรียบร้อยยังมีกิเลสว่างั้นแต่ ใจมันยังไม่เป็นนะไปตามใจทุกคนก็ตามใจตนก็พังหมดนะไม่เหลือแล้ว นี่ประเทศก็พังโลกก็พังเหมือนกันนะถ้าจะเอาตามใจนะ แต่นี้มันต้องก็เลยมีธรรมนะถือว่าถ้าคิดอย่างนี้แล้วโอ้โหธรรมวินัยนี้ประเสริฐมากเลยนะ ยุคไหนสมัยใดก็ตามนะถ้ามีอันนี้ประเสริฐมากนะ เห็นไหมเราผ่านมาเป็นพันปีนี้เรายังพิสูจน์ได้เลยนะ ถ้าบุคคลที่มีศีลมีธรรมเนี่ยโอ้โหมันเย็นมากเลยเนี่ย เย็นเข้าใกล้ก็สบายไม่มีพิษไม่มีภัยไง เนี่ยนี่มันผ่านมาเป็นพันปีแล้วพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย 2,500 กว่าเนี่ย จะ600อยู่แล้วเนี่ย อันนี้มันก็ยังดีอยู่ทันสมัยอยู่เนี่ย นี่ถ้ามีศีลธรรมนะถ้าไม่มีตรงนี้จะ โอ้ ถ้ามองดูโลกภายนอกเนี่ยกับโลกภายในที่เราอยู่เนี่ยหมายถึงว่าเราอยู่ในกลุ่มของศีลธรรมกับโลกภายนอกไม่มีศีลธรรมเลย แม้แต่ก้าวย่างออกไปสู่สถานที่นั้นมันยังไม่อยากไปเลย ได้เยอะโอ้ยตรงนั้นนะโอ้ยมีแต่พวกเกเรมีแต่อันธพาลนะใครจะอยากไปมันไม่เป็นมงคลนะ ท่านจึงเรียกว่ามันเป็นอโคจร เป็นสิ่งที่ไม่ควรไปโดยประการทั้งปวงนะ แต่ถ้าคนดื้อรั้นไปจะไปโทษใครก็ไม่ได้โทษเรานะ เพราะเรารู้อยู่ไปทำไมอะไรทำนองนี้เป็นโอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเป็นที่เราไปตรงนั้นน่ะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้แล้วไง บางอย่างพิจารณาก่อนแล้วเว้น นี่ก็คือที่อโคจรนี่เองอะ ถ้ามีธรรมะเข้ามาเตือนจิตเตือนใจก็โอ้ยไม่ควรไปดีกว่า ถ้าไม่ไปมันก็ไม่มีเรื่องถ้าไปแล้วมีเรื่อง เพราะมันเป็นถิ่นอโคจรนะ ถิ่นคนเกเรคนอันธพาลไปใกล้ไม่ได้ อาศัยวนาจะพาลานังเนี่ย <laughs> มันเข้าใกล้ไม่ได้พวกนี้ พวกคนพาลทั้งหลายนี่เข้าใกล้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้ามีธรรมะจะคอยธรรมะก็จะคอยคุ้มครองนะคุ้มครองโดยวิธีนี้แหละทำให้เรากันตัวเองได้พิจารณาก่อน ก่อนจะไปก่อนทุกอย่างละพิจารณาก่อนจะทำจะพูดจะคิดนะรวมลงธรรมะตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าพิจารณาก่อนมันก็มีความรอบคอบนะ พอรอบคอบแล้วปัญหาก็น้อยลงนะ ถ้าไม่พิจารณาแล้วโอ้ศีลธรรมมันขาดไปหมด ถึงว่าโอ้ธรรมนี้ ประเสริฐ ดีทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเพราะว่าโลกทำไมถึงวุ่นวายก็มองดูจุดนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าโลกหันหลังให้ธรรมะ ให้ศีลธรรมมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าโลกหันหน้าเข้ามาสู่ศีลธรรมนะ จะไม่ใช่ชาวพุทธก็ไม่เป็นไรขอให้อยู่ในศีลธรรมก็แล้วกันมันก็ดีหมดแหละ จะเป็น นับถืออะไรก็นับถือไปแต่ว่าความประพฤติดี จิตใจดีเท่านั้นแหละ จิตใจมีเมตตากรุณาไม่เบียดเบียนนะ จะนับถือ หรือไม่นับถือ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะขอให้ปฏิบัติถูกต้องเนี่ย มันเป็นไปโดยธรรมชาติไงเป็นไปโดยธรรมะเนี่ย ถ้าประเภทนี้เข้ากันกันได้หมดเนี่ยเป็นถือศาสนาใดก็ตามถ้ามันดีกายด้วยกันนะดีวาจาด้วยกันดีจิตใจด้วยกันมันไปได้มันเป็นศาสนาเดียว <laughs> ศาสนาเดียวในโลกเนี่ย เรียกว่าคือการประพฤติดี มีศีลธรรมมันเป็นศาสนาสากลนะ ถ้าดีแล้วเป็นสากลเลยนะ สากลแต่เราได้เปรียบหน่อยพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบ <laughs> เป็นผู้ได้เปรียบก็เอามาสอนเผยแพร่เนี่ยแม้ใครจะค้นพบก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นธรรมะอันเดียวกันพระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดธรรมะอยู่แล้วนะ ถ้าใครไปพบเขาแล้วจะเรียกว่าเป็นของเขาก็ได้ท่านก็ไม่ว่าอะไร แต่เนื่องจากมันหาคนค้นพบได้ยากนะ พระพุทธเจ้าไปค้นพบว่า แต่ท่านก็บอกว่าไม่ใช่ธรรมะของท่านนะท่านเพียงค้นพบเฉยๆแล้วเอามาบอกกันเท่านั้นเองเห็นไหมตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกเนี่ย หรือว่าสัจธรรมพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็มีอยู่โดยธรรมชาตินะเพียงแต่ว่าปัญญาคนมีมากน้อยแค่ไหนถ้าผู้มีปัญญามากก็สามารถเข้าไปถึงได้เนี่ย นี่ก็คือเป็นหลักธรรมที่สามารถนำมาใช้ได้เนี่ย ในทุกยุคทุกสมัยในช่วงที่มัน ร้อนแล้วก็มีธรรมะเย็นๆ <laughs> มาชโลมใจเนี่ยให้หายร้อนได้นะแต่ถ้าทิ้งธรรมนี่ร้อนแล้วเอาไฟมาใส่ร้อนมาก <laughs> คิดผิดนะ ถ้าคิดถูกถ้ามันร้อนก็หาสิ่งที่มันเย็นมาชโลมใจนะ ถ้าทุกข์ใจมากๆก็หาน้ำเย็นๆคือธรรมะนะพิจารณาธรรม สงบใจ อย่าไปคิดอะไรมันมากอย่าไป กังวลอะไรมันมากนะมันเป็นธรรมชาติของโลกเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย พยายามหันเข้ามาสู่ ธรรมะแล้วก็จะเกิดความเย็นขึ้นมามันก็ไม่ร้อนนะ นี่เรียกว่าเราเอาธรรมะมาใช้ได้ ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ก็เล่าเรื่องให้ฟังแล้วเป็นเบ็ดเตล็ดนะแต่มันก็มีสาระความรู้ ก็ฝากเป็นข้อคิดก็แล้วกัน ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านนะ ต่อจากนี้ไปก็ตั้งใจรับพรนะ